สวัสดีครับ ดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข Oxidative Stress คืออะไร ทำไมถึงต้องพูดถึงและทำไมถึงต้องให้ความสำคัญกับ Oxidative Stress ทราบไหมครับว่างานวิจัยมากกว่า สามแสน งานวิจัยในห้องสมุดทางการแพทย์ที่ชื่อว่า PubMed ที่จัดทำขึ้นโดยรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกา ถือได้ว่าเป็นห้องสมุดที่ตรวจสอบและรวบรวมงานวิจัยที่ผ่านมาตรฐานของงานวิจัยไว้ แพทย์หรือนักวิทยาศาสตร์สามารถใช้งานวิจัยเหล่านี้ในการอ้างอิงในงานวิจัยอื่นๆได้ มีงานวิจัยมากกว่า สามแสน งานวิจัยที่พูดถึงคำว่า oxidative stress กับการเกิดโรคต่างๆ ที่เรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากกว่า สองร้อย โรค สภาวะ oxidative stress คือความไม่สมดุลระหว่างอนุมูลอิสระที่สร้างขึ้นในร่างกายของเรา กับความสามารถในการกำจัดอนุมูลอิสระให้อยู่ในสภาวะสมดุล เมื่อไหร่ก็ตามที่อนุมูลอิสระมีปริมาณมากเกินไป จะเกิดสภาวะเรียกว่า oxidative stress และนี่คือความสำคัญของคำว่า oxidative stress ที่มีปริมาณงานวิจัยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ หากเราต้องการดูแลสุขภาพ และใส่ใจกับสุขภาพที่ดี ควรต้องหันมาใส่ใจกับคำว่า oxidative stress มาดูแลสุขภาพที่ดี ด้วยการดูแล oxidative stress กันนะครับ